สวัสดีจ้า เจจ้า วันนี้เจจะพามาเก็บผักนะ นี่คือแปลงผักสวนครัวที่มะเขือเทศที่เจทำคลิปลงไป ผักที่เจปลูกเอาไว้เนาะ เนี่ย อันนี้คือหอม หอมหัวใหญ่เนาะ อันนี้ก็มะเขือเทศอีกแปลง มะเขือเทศ ดูถั่วของเจ ตอนเช้ามัวแต่ไปทำงานไม่ได้รดน้ำ เหี่ยวหมดเลย นี่ถั่วฝักยาว เป็นถั่วหนัง หน่วยดกดก นี่ หน่วยเต็มเลย นี่ก็หน่วยเป็นพวงเลย นี่จ้ะ งานปกติจะรดทั้งเช้าทั้งเย็น วันนี้ตอนเช้าไม่ได้รด เหี่ยวเลย ใบเหี่ยว ไป เดี๋ยวมาเก็บผักกัน วันนี้เจจะพามาเก็บผักในสวนเนาะ นี่คือมะเขือเทศที่เจปลูกไว้ แล้วนั่นก็คือหอมหัวใหญ่นะ อันนี้มะเขือเทศ อันเนี้ยพันธุ์หมักมันเด้อ ขนาดนี้เก็บได้แล้วนะนี่ มะเขือเทศเชอรี่ โอ้ย ร่วง นี่ ได้ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง เขาเรียกพันธุ์คับอะ และนี่คือตะไคร้ที่เจแยกปลูก แต่ยังไม่แตกกอเลยนะ ไป มาเก็บถั่วเด้อ นี่ คราวนี้มาเก็บฝักกระถินกัน ดูฝักกระถินของเจ ต้นนี้น้อย ดกดก มีสองต้นนะ อีกต้นหนึ่ง นี่ก็ดกเหมือนกัน ต้นนี้ได้ 2 ปีกว่าแล้ว ได้กินเยอะเลย ได้แจกเพื่อนด้วยเนาะ เดี๋ยวมา นี่ฝักกระถิน หอมหัวใหญ่ นี่ เอาไปทำสลัด สองหัว เก็บแค่นี้พอ เก็บแค่พอกิน คราวนี้มาเก็บมะเขือ ครั้งนี้เก็บครั้งที่สามแล้วนะ นี่หน่วย ต้นมะเขือต้นนี้ต้นตั้งแต่ปีที่แล้ว เดี๋ยวมาดู นี่จ้า ผักทั้งหมดของเจ๊ ไม่ทั้งหมดหรอกเนาะ ยังไม่เก็บหมด วันนี้เก็บแค่นี้ก่อน นี่คือผักที่เจ๊ปลูก ในสวนเล็กๆ ที่บ้านนะนะ ผักปลอดสารพิษนะจ๊ะ อันนี้แตงโมกระถาง เห็นไหม อันนี้หน่วยเขา แล้วนี่หน่วยอีก มันหน่วยอยู่ หน่วยหลายหน่วยอยู่นะ เนาะ นี่แหละพืชผักสวนครัวของเจ๊ แล้วนี่ก็ต้นพริก ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บายบาย ผักปลอดสารพิษ